WE KNOW GROUNDWATER
เราเจาะพัฒนาน้ำบาดาลอย่างชาญฉลาด อนุรักษ์น้ำบาดาลของทุกโครงการ ให้คุณภาพดี ใช้ได้ยั่งยืน ป้องกันปัญหาและความเสียหาย ได้ประโยชน์สูงสุด คุ้มค่าการลงทุนทุกโครงการ บริษัท สยามกราวด์วอเตอร์ จำกัด ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการน้ำบาดาล เพื่อดำเนินธุรกิจด้านการเจาะพัฒนาน้ำบาดาล ขึ้นมาใช้อย่างถูกหลักวิชาการ ส่งเสริมให้ทุกโครงการเจาะบ่อน้ำบาดาลคุณภาพดี ใช้น้ำบาดาลอย่างอนุรักษ์ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ใช้น้ำบาดาล ประชาชน และประเทศชาติอย่างยั่งยืน จากประสบการณ์และผลงานที่ผ่านมา ได้พัฒนาด้านคุณภาพและประสิทธิภาพการทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยการนำเทคโนโลยีและวิทยาการสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้กับการทำงาน จนสามารถให้บริการเจาะบ่อน้ำบาดาลคุณภาพดี ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
บริการของเรา หนึ่ง สำรวจศึกษาน้ำบาดาล น้ำแร่ น้ำพุร้อน และ อี ไอ เอ เพื่อวางแผนพัฒนาขึ้นมาใช้ ถูกหลักวิชาการน้ำบาดาล สอง เจาะบ่อคุณภาพดี บ่อน้ำบาดาล บ่อน้ำแร่ บ่อน้ำพุร้อน บ่อสูบลดระดับน้ำ สาม ซ่อมบำรุงรักษา บ่อน้ำบาดาล เครื่องสูบน้ำ และสูบน้ำขึ้นมาใช้ ถูกหลักวิชาการ สี่ แก้ไขโครงการที่เจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ แล้วมีปัญหาและเกิดความเสียหาย
สยามกราวด์วอเตอร์ ดูแลรักษาอนุรักษ์แหล่งน้ำบาดาลของทุกโครงการ ให้คุณภาพดี ใช้ได้อย่างยั่งยืน คุ้มค่าการลงทุน
ผลงานโครงการสำรวจศึกษาและเจาะพัฒนาน้ำบาดาลบางส่วน เช่น หนึ่ง โครงการที่ทำให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาล โครงการจัดทำแผนที่น้ำบาดาล โครงการเจาะน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร โครงการเจาะน้ำบาดาลแก้วิกฤตภัยแล้ง โครงการสำรวจศึกษาและเจาะบ่อน้ำบาดาลคุณภาพดีให้กับโรงแรม รีสอร์ท บริเวณชายฝั่งทะเล บนภูเขา บนเกาะภูเก็ต พีพี ลันตา สมุย พะงัน เต่า ล้านช้าง กูด หมากกระดาน ทั้งฝั่งทะเลอ่าวไทยและอันดามัน เช่น มาริออท ไลยานา อาวานี อนันตรา เคมพินสกี้ ตีสลา โนโวเทล ดุสิต โฟร์ซีซั่น เป็นต้น สาม โรงงานผลิตน้ำแร่ออร่า แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ มองเฟอร์ พบพระ จังหวัดตาก อันก้าพัท เครื่องดื่มเอ็กพัท จังหวัดกาญจนบุรี สี่ โครงการเจาะน้ำบาดาลให้นิคมอุตสาหกรรม เช่น นิคมอุตสาหกรรมลำพูน ใช้น้ำวันละ สองหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตร นิคมอุตสาหกรรมบางปูเหนือ จังหวัดสมุทรปราการ ใช้น้ำวันละ หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร สวนอุตสาหกรรมอินทา จังหวัดสิงห์บุรี ใช้น้ำวันละ ห้าพัน ลูกบาศก์เมตร สำรวจศึกษาเจาะบ่อน้ำบาดาลเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำ เมื่อเกิดวิกฤตภัยแล้ง ให้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเหมราช ดับเบิลยู เอช เอ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ห้า โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ใช้น้ำมาก เช่น เอส ซี จี เอ็น เอส พี นิคอน ลานนาเกษตร เชียงใหม่ ใช้น้ำวันละ หกพัน ลูกบาศก์เมตร โรงงานนิวไดมอนด์ กำแพงเพชร ใช้น้ำวันละ หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร โรงงานมินิแบร์ ลพบุรี ใช้น้ำวันละ ห้าพัน ลูกบาศก์เมตร หก โครงการเจาะน้ำบาดาล โรงงานผลิตอาหารและเครื่องดื่ม เช่น ซี พี สหฟาร์ม สิงห์ เสริมสุข ทิปโก้ สยามไวเนอรี่ ปิติฟู้ด ไอ เอส เอ แวลู ยาคู เจ็ด โครงการเจาะบ่อสูบลดระดับน้ำ สำหรับก่อสร้างอาคารใต้ดิน เช่น โครงการรถไฟฟ้าใต้ดิน สายสีน้ำเงิน สายสีส้ม สายสีม่วง ที่ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทช.การช่าง อิตาเลียนไทย ชิโนไทย นวรัตน์ โครงการที่มีอาคารใต้ดินขนาดใหญ่มาก เช่น วันแบงคอก ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค แสนสิริสุขุมวิท ห้าสิบเอ็ด หทัย คลาวด์อีเลฟเว่น ซี พี เอ็น สยามสแควร์ ชาร์คฟินโปรเจกต์ ลอมคอนเวนต์
สยามกราวด์วอเตอร์ ได้ทำการสำรวจศึกษา เจาะน้ำบาดาลคุณภาพดี และแก้ไขโครงการที่เจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้แล้วมีปัญหา เกิดความเสียหาย ทำให้ทุกโครงการมีน้ำคุณภาพดี เพียงพอกับการใช้งานได้อย่างยั่งยืน ป้องกันและอนุรักษ์แหล่งน้ำบาดาลของทุกโครงการ ไม่ให้ปนเปื้อนเสียหาย ทำลายสิ่งแวดล้อม ทุกโครงการได้ประโยชน์สูงสุด คุ้มค่าการลงทุน ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ